โอ้ โอ้ โอ้ยน้องเด้อ
โอ้ยหมู่เจ้า ขอจะแม่นเสียงดับเสียงดีสร้างของเฮานี่มันเต็มใจมันสิทกขาไปน้ำพวกเจ้าละล่ะพ่อใหญ่พาม
โอ้คันสันพ่อพระองค์กับท่านในแก่กระหม่อมฉันสัพพเจ้าค่ะ
บัดเน โพธิญาณเจ้าเวสสันดรได้เอื้อนอาว ส่งตามฟังเรื่องเล่าสาพระเสียงมวลแมงที่พามแจ้งกันจังข่าว จีนกันสันเจ้าเจ้าหันไทยยาวอยากทำทานหวังนิพพานเมืองสูงสัตว์สิมาภายนา บายคันที่วลีนามตกลงเหนือมือพามให้สมดำเจนว่า มโนมาตปรารถนาอธิษฐานผ่านแล้วเปลวทางเจ้าปองทาง จางวาสาธุ สาธุดึง ผู้ข้าท่านทอดสร้างให้เป็นวางบารมี แปลงวิ่งถีมาคาเที่ยวกันเที่ยวไปเมืองฟ้าสันสิมาให้ทำการได้เป็นจอมศาสดากยินฟ้าได้ลิงลำยา ยมมาโลกสันตำจำสักขีเธอนี้ให้ดีล้วนเจ้าดังทอง ขอให้พวกพี่น้องพวกของบวงโลกีหนีขึ้นเมื่อเมืองสูงกับพอกพุ่นจุนคาม น้ำสัตสายพามุมยมมานาพลาพานได้แก่เองสงสารบรรลุธรรมแก่กามพลาล้นในทรงผล หากต้องการผ่านพ้นบ่มีบนเสียดายของความทั้งพวงขึ้นเมื่อเพื่อนผลในสมแมงคำว่าฝนกันดานแรงเองเข้ายากมากแพงก็อย่าได้ดอกพมผ่านนิติตาอาวสานพระเวทท่านทอดสร้างกะวังแล้วเวแก้มพาำพวกคนยอมกระดังนำเชิญเจ้าทอดการทำท่านมโนป่องโพธิญาณกะผ่านเวลาพลโปรดทำบุญเพื่อการข้าเป็นหนทางแวเปลี่ยงแต่ ยอมแม่เอ้ยเพื่อกุศลสร้างไว้สัทธาทาน กาดังการนั้นลานา เมียยัง น้อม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  น้อม ในตอนนั้นพระเวสสันดร ได้ท่านสร้างปัจจนางนาเคนให้กับพาเมืองกระลึงกระลาดโยมพ่อโยมแม่ พาเมืองกระลึงกระลาดได้สร้างไปแล้วกับหอดบ้านหอดเมืองฝ่าฝนชลธากระตกถูกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารกระเชียวขจีอุดมสมบูรณ์บ่อืดบ่อยากพะเยเมใหญ่ บัดนี้มาย้อนกล่าวถึงเมืองสีพีพระเวทได้ท่านสร้างไปแล้วฝ่ายหนึ่งกับพ่อใจ ฝ่ายหนึ่งกับพ่อบ่พ่อใจ ฝ่ายพ่อใจกับบ่เป็นหยังแล้วสร้างมาหลายเสือกหลายโตกระท่านไปโหลดวสันโยมพ่อโยมแม่ แต่ว่าฝ่ายบ่พ่อใจก็หาว่าพระเจ้าเวสสันดรเหตุผิดกฎบนเทียนบานไปฟ้องข้าพเจ้ากรุงสนชัยพระเจ้ากรุงสนชัยก็ลงโทษพระเวสสันดรโดยการขับไล่ออกจากบ้านจากเมืองในตอนนั้นพระเวสก็เลยขึ้นไปสั่งลาพระนางมัตสี มัตสีเอ๋ยเมื่อวานนี้พิริธรรมท่านสร้างนาเคียนตัวประเสริฐเช่าเมื่อเกิดเดือดร้อนจำให้ไรหนีให้เจ้าอยู่เวียงอยู่ว่างนี่ละมัตสี ในตอนนั้นพระนางมัตสีได้ยินพระสวามีเว้าเทียนนั้นแล้ว นางก็เลยสิทูลขอพระสวามีออกติดตามนางสิออกปากตันจ้าเว้าว่าจังใด เว้าเบิ่งดูมัตสีเอ๋ย
บัดนี้ สีเสลียวแก้ว มาสีนางเว้าต่อพี่พี่นางเอ๋ยอยู่น้ำกันตั้งหลายปี บ่เคยมีตาปล่อยลอยช้ำแต่อย่างใด พี่นางเอ๋ยพี่ศิละน้องไว้ ขันในลาดปางสีเมื่อเสียนา งบ่วางเลยสิอยู่ปางให้คนเยย ละนางขอเอ่ยไปตามพี่ภาษามี น้อง เลือ